กลับมาในครานี้ยังอยู่ที่เมืองพนม พาหนีไปเชยชมเรื่องเล่าขานถ้ำนาคี ชุบตัวล้างสิ่งชั่วความมืดมัวหายไปที รับทรัพย์ให้มั่งมีแต่ใดๆเหนื่อยจริงเอ้ย เหนื่อยจริงนะ อยากจะบอก สำหรับ chapter นี้นะฮะ เราจะพาทุกคนหนีไปมูเตลู แต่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 ไม่ใช่ อันนั้นพิกซี่เหรอ นะฮะ <laughs> เอางงเลย เราจะพาทุกคนนะฮะหนีไปมูเตลูกันที่ถ้ำนาคีอุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดนครพนม จะเหนื่อยสักแค่ไหนเดี๋ยวไปลองดูกันฮะ
สวัสดีครับเพื่อนๆเอ่อคือทุกคนอาจจะงงว่าที่นี่คือที่ไหนนะฮะแล้วก็สำหรับ Homeescape Chapter นี้นะฮะเรายังอยู่กันที่จังหวัดนครพนม หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยเราพาไปทัวร์นครพนมแบบหนึ่งวันเต็มๆ แล้วก็งานไหลเรือไฟตอนเย็นใช่ไหมวันนี้เราก็ยังอยู่ที่นครพนมแต่เราคือในตัวเมืองมันก็ไม่เหลืออะไรให้เราดูแล้วนะแต่เราจะพาทุกคนออกไปเที่ยวนอกเมืองกันบ้างคือที่จริงนครพนมเนี่ยมันก็จะมีแบบสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็น feel แบบธรรมชาติธรรมชาติ ซึ่งอาจจะอยู่ไกลจากตัวเมืองสักหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลย ให้เป็น day one ให้เป็นคลิปแยกไปเลยนะฮะก็สำหรับสถานที่นอกเมืองที่เรากำลังจะไปนะฮะนั่นก็คือเดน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 เดี๋ยวดู ดูวิว นั่นก็คือ อุทยานแห่งชาติภูลังกาที่มีถ้ำนาคีมีน้ำตกนู่นนี่นั่นเดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีอะไรน่าสนใจเราให้เราไปค้นพบอยู่ฮะไป
เรามุ่งหน้าออกจากตัวเมืองนครพนมนะฮะผ่านอำเภอท่าอุเทนซึ่งเป็นหนึ่งในสี่อำเภอของจังหวัดนครพนมที่อยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง ที่นี่เป็นที่ตั้งของวัดพระธาตุท่าอุเทนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืององค์สำคัญของผู้คนในท้องที่ พระธาตุท่าอุเทนสร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า โดยจำลองรูปแบบมาจากพระธาตุพนมแต่ย่อให้มีขนาดเล็กและสูงกว่า ภายในพระธาตุประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุและพระอรหันตธาตุที่อัญเชิญมาจากเมืองย่างกุ้ง องค์พระธาตุหันหน้าไปทางทิศเหนือของพระธาตุพนมซึ่งตรงกับทิศของเทพประจำวันศุกร์ พระธาตุแห่งนี้จึงเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ ใครเกิดวันศุกร์อย่าลืมหาโอกาสมาสักการะให้ได้สักครั้งนะฮะ
อะไรก็ไม่สู้ความร้อนนี้ รับบุญกันเต็มเปี่ยมฮะ <coughs> แต่มาที่นี่นะเป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันเอ่อศุกร์เด้ แล้วก็ด้านหน้าพระธาตุนะหรือด้านหลังก็ไม่รู้ก็มีแบบ เออแม่น้ำโขงให้ทุกคนได้มาชมวิวด้วยนะแต่มันก็จะมีความร้อนแบบ ร้อน มากๆร้อนโคตรๆแล้วก็เห็นเมื่อกี้อ่านมาเขาบอกว่าเมืองฝั่งนู้นของแม่น้ำโขงเนี่ยนะ ตรงเนี้ยคือเมืองหินนบูนแต่ยังอยู่ในแขวงคำม่วน เหมือนกับตรงเมืองท่าแขกที่อยู่ตรงข้ามตัวนครพนมเลยเหมือนเดิม สำหรับใครที่เกิดวันศุกร์นะฮะก็แนะนำให้มา แต่ก็ร้อนนิดนึงนะ เออแต่อากาศดีนะเอาจริงแต่แค่แดดมันร้อนเพราะว่าท้องฟ้ามันใสมากเลยดูดิเนี่ยมีเมฆน้อยมากเลยท้องฟ้าใสมากโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อฮะ
แต่ก่อนไปกันต่อนะฮะเช้าๆอย่างนี้ร่างกายต้องการคาเฟอีนมากๆ H A-O Coffee เป็นร้านที่เรา search เจอแบบสัวๆนะแต่แบบร้านโคตรจะน่ารัก ใครผ่านมาทางนี้ก็แวะเข้ามาได้รสชาติอร่อยราคามาตรฐานแนะนำแนะนำ เสร็จแล้วเราก็มุ่งหน้ายิงยาวใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะฮะเราก็เดินทางมาถึงอุทยานแห่งชาติภูลังกา
ก็ตอนนี้นะฮะเราก็เดินทางมาถึงอุทยานแห่งชาติภูลังกากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วตื่นเต้นมากเออเสียค่าเข้าอุทยานในราคา หกสิบบาทรวมทั้งคนทั้งรถนะนะคนเราคนเดียวกับรถหนึ่งคันเนี่ยหกสิบบาทไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงอะนะ เออแล้วก็ ต้องติดต่อพี่ไกด์ข้างหน้าข้างหน้าก็จะมีจุดลงทะเบียนติดต่อไกด์อะไรอย่างงี้คือเดินเนี่ยต้องมีไกด์นำทางก็ไอ้เหี้ยตื่นเต้นว่ะไหวเปล่าวะ <laughs> เขาบอกว่ามันสี่กิโลนะใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงเหี้ย แล้วกูก็เก่งซะด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปพิชิตเอ่อถ้ำนาคีกันฮะ
ก่อนเริ่มเดินนะพี่ไก่ก็พาเรามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
เพื่อให้การเดินทางเป็นไปโดยสวัสดิภาพ
เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาด
เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาด
ตลอดการเดินทางด้วยเทอญ
ตลอดการเดินทางด้วยเธอ
สาธุ
สวัสดีฮะสวัสดีฮะนี่ฮะเราเริ่มการเดินเทรลนะฮะแล้วก็ มีพี่ไก่ของเรานะฮะชื่อพี่เบลนะฮะพี่เบลล่าเรามากับดาราฮะ แค่เริ่มก็หอบแล้วเดี๋ยวไปดูว่าจะเป็นยังไงตื่นเต้นนิดนึง
เส้นทางถ้ำนาคีจะมีระยะทางไปกลับรวมกันแล้วอยู่ที่ประมาณสามกิโล เบื้องต้นพี่เบลล่าบอกว่าจะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง ช่วงเริ่มก็จะเป็นทางแบบลาดยาง บอกได้เลยว่าสบายบรือ ของอย่างนี้มัน เหมือนปอกกล้วย
จุดนี้ขอพรได้นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีอายุยืนยาวนะคะ ขอพละกำลังในการเดินทาง เข้าไปสัมผัสข้างในไหมคะ
ลองกันนะครับ
ลองดู พลังงานเยอะ
หัวหัวเต่า
หัวเต่า มีจับหินข้างใน หน้าผากแตะไหวไหม เย็นไหม ดีนะคะ
ดีครับเย็นเย็นดีครับ
เย็นดี ถ่ายรูปสวยค่ะ จะมีแหละมันจะดีอะค่ะ เดี๋ยวถ่าย เดินมาแค่ร้อยกว่าเมตรนะคะ เราก็จะพบน้ำตกชั้นที่สองนะคะ
อ๋อน้ำตกชั้นที่สองทุกคน
อันนี้น้ำตกผาสวรรค์ เวลาหน้าฝนก็คือมันจะเป็นม่านน้ำ
อ๋อ
สวยงามมากเลยค่ะ
ช่วงไหนที่จะน้ำเยอะๆครับ
กันยาฉ่ำเลย
อืม แนะนำให้มาช่วงกันยานะทุกคน
อยากอยากรู้อะไรเพิ่มไหมคะ ถามได้นะคะ
เออ ผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันพี่จะต้องบอกอะไรได้
เรา ใช่ไหม เราก็คุยกันไปเรื่อยๆแล้วมันจะทำให้ มันเร็ว
ไม่เหนื่อย
มันจะถึงเร็วขึ้น แป๊บๆโอ้โห จุดเจ็ดจุดแปดเข้าไปละ วันนี้เราเดินทางสัก ถ้าไม่ติดตรงบ่อชุบตัวนะสามชั่วโมงก็จบทริป
อืม
ถ้าไกด์ไม่น็อกก่อน
<laughs> ไม่รู้ไกด์หรือนักท่องเที่ยวจะนอกก่อน
ใช่ไหม เราต้องดูแลกันนะคะคุณนนท์
เออใช่ครับ
เราเมาท์มอยหอยสังกับพี่เบลไปเพลินๆนะพร้อมกับชื่นชมธรรมชาติที่นานๆทีจะได้อยู่ใกล้ชิดกันแบบกระทบไหล่ขนาดนี้ ในที่สุดก็ end of the walking สิ้นสุดทางลาดยางแล้วฮะ เป็นจุดเริ่มต้นของทางธรรมชาติโดยแท้
อ๋อนี่คือจุดที่สิบแล้วฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นด้านนี้แล้วก็ลงด้านนี้
อ๋อที่บอกว่าเป็นวันเวย์ใช่ไหม
ใช่ ตรงนี้เราพักแป๊บนึงนะ ห้องน้ำมีแค่นี้นะคะ
มีแค่ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคฮะทุกคนแล้วตอนนี้ก็เริ่มของจริงแล้วฮะหมดทางลาดยางเลยฮะ
จากที่ประเมินเบื้องต้นในฐานะของผู้ที่เคยพิชิตภูกระดึงมาแล้วอะนะ <laughs> อันนี้ขอขิงนิดนึงขิงนิดนึง ใครที่ยังไม่ได้ดูนะ <laughs> แวะไปชมกันได้อันนี้ขาย เออเราทำคลิปไปแล้วนะภูกระดึง แล้วว่าทางเนี่ยง่ายกว่ามากแบบมาก แต่ไอความเหนื่อยความใดๆเนี่ยคือมันต้องมีอยู่แล้วตามภาษาคนไม่ออกกำลังกายอะนะ รูปแบบทางเนี่ยก็จะเป็นทางดินบนกับทางบันไดเป็นช่วงๆ เราเอาตัวเองเป็นจุดต่ำสุดของมาตรฐานเวลาคือถ้าเราทำได้เนี่ยทุกคนทำได้แน่นอน
เราขึ้นไปถึงจุดนู้นนะครับ
ถึง ถึงค่ะ
โอ้
นี่น้ำตกชั้นสี่บ่อชุบตัวอยู่บนหน้าผา
โอ้โห อันนี้น้ำตกชั้นสี่อะโหถ้าน้ำสวยนี่น่าจะสวยมากแน่เลย
สวยมาก ขอตังค์
ขอตังค์
อืมมา ตังค์ถึงตอนนี้ ชื่อนามสกุลบ้านเลขที่วันเดือนปีเกิดแล้วก็ ขอทรัพย์ขอเบิกทรัพย์นะคะ คุณไปใช้
เป็นแบบอย่างนี้ทุกก้อนเลยไหมครับ เป็นแบบลายๆอย่างนี้
นี่เรา เราเพิ่งจะเริ่ม
อืม
เดือนที่แล้วนะความเขียวฉ่ำ มอสลาที่เนี่ยเป็นสีเขียวสะท้อนแสง
โอ้
ใช่แล้วนั่นหมายถึงว่ามันเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก
อุดมสมบูรณ์มากแต่ถ้ายิ่งเขียวน่าจะยิ่งสวย
ตอนนี้มันจะเป็นฤดู ปลายฝนต้นหนาว
อ่ามันจะออกไปไหน
ต้นไม้ใบไม้มันเปลี่ยนสีแล้วอ่ะ มันจะเป็นสีเหลืองจะผลัดใบแล้ว ดูบริเวณไร่เห็นชัดก็จะเป็นลำตัวท่านเลยนะคะ
อ๋อส่วนนี้คือลำตัวใช่ไหมครับ
สไลด์ยาวไปถึงนู่น
โอ้ นี่ฮะโหจุดที่ยากที่สุดของทริปฮะ ไอ้ยะ ไอ้ยะ
จะว่ายากก็ยาก จะว่าไม่เท่าไหร่ก็พอได้ เอาเป็นว่าหนักกว่าเธอก็เจอมาแล้วอะครับ และในที่สุดนะฮะเราก็เดินทางมาพบกับเศียรนาคีเก้า เป็นเศียรที่ถูกค้นพบโดยคุณศึกษาศรีสุพรรณ หัวหน้าฝ่ายนันทนาการอุทยานแห่งชาติภูลังกา ผู้ที่นิมิตเห็นในฝัน แล้วก็จึงออกเดินสำรวจ แล้วก็พบกับหินแท่นนี้เข้า
เชง
อ๋อ
เศียรนี้นะคะเป็นเศียรนาคีเก้า
เสียแรง
เป็นเศียรที่มีความสมบูรณ์มากที่สุดนะคะ
อืม
มีหงอน มีเศียร มีลำตัว เศียรนี้นิยมขอเกี่ยวกับความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ
เสียแรงฮะ อ๋อ
มันยืนตรงนี้เดี๋ยวถึงรับทรัพย์
แบกเห็ดรับทรัพย์ฮะทุกคน
ชื่อเอ
นี่เสียงของเอ้ยทำไมตรงนี้เย็นจัง
อาหารหน้ามาหาพี่เดียวลองดูดู
เป็นไงทุกคน ตอนนี้ก็ได้เวลาเข้าถ้ำแล้ว อุ้ย อย่าอย่าอย่า ที่ได้ยินเสียงของ บอกว่าใครทิ้งขยะทำสกปรกขอให้พี่ตามหลอก อย่านะมึง <laughs> อ่าถึงถึงตรงส่วนไหนของโลกแล้วเนี่ย ไปเราไปตีของกัน ตีของสามครั้ง สาธุ
สามครั้งหรือยัง
สามครั้งแล้ว
อันนี้เป็นเถาวัลย์ขดตัวรูปงูนะ
โอ้ เถาวัลย์ขดตัวรูปงูอ่ะ เออ เท่เว้ยเท่
ตรงนี้นะฮะก็คือถ้ำนาคี เป็นจุดสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภายในก็จะมีพระพุทธรูปปางนาคปรกประดิษฐานอยู่ พี่เบลชี้ให้ดูเศียรพญานาคอีกเศียรด้วยนะ ตรงนี้มีอีกเศียรหนึ่ง
เป็นไง ตรงนี้ก็จะมีแบบเออเป็นถ้ำเจ้าแม่นาคีนะฮะ แล้วก็จะมีรูปปั้นตามที่พี่เบลได้เล่าไป แล้วก็มีเศียรที่สอง ซึ่งอันนี้เห็นเป็นรูปงูค่อนข้างชัดอยู่ ก็ออกตัวไว้ก่อนว่าเป็นเรื่องของความเชื่อนะฮะ เชื่อได้แต่ต้องมีวิจารณญาณนะ
ส่วนตรงนี้ก็คือคร่ามหินที่มีลักษณะคล้ายพระพุทธเจ้า นอกจากนี้ระหว่างทางยังมีหินรูปคล้ายพญานาคอยู่อีกหลายจุดนะฮะ บางอันเนี่ยก็อาจจะต้องพึ่งจินตนาการอยู่มากหน่อย
ตรงนี้นะฮะคือเศียรที่สองฮะ
อ้าววันนี้
นี่
ทำไมวันนี้ดูน่ากลัวจัง
เอ้ย
ค้างคาว
ไหนครับ อ๋อ
ปกติมันไม่สว่างนะวันนี้สว่าง
อ๋อใช่ตรงนั้นมีค้างคาวนะทุกคน
ขนลุก
ต้องอย่าเสียงดังไม่งั้นมันจะบิน
นางนอน
อ๋อ ระวังลื่น
โอเคไหมพักไหมไปต่อเนาะ
โอเคครับ ได้อยู่ครับ ได้อยู่
เดี๋ยวจะพาไปหัวชุบตัวเนาะ
ครับ อันนี้คือ อันนี้คือเศียรเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มันมันมันคนละ feel
เออแต่ข้างล่างจะเห็นชัดกว่าใช่ไหม
กับ เออจะสวยจะเป็นแบบเออลำตัวอะไรนั่นโน่นนี่
คือดินมันจะเป็นดินแบบดินแดงอย่างเงี้ยนะ ก็อาจจะต้องเตรียมรองเท้าที่มันเกาะพื้นดีๆหน่อยนะฮะทุกคน อันนี้จบโซนถ้ำนาคีแล้วใช่ไหมครับ
ก็ถ้าเป็นโซนนะคะเราก็จะเอี้ยวตัวไปด้านนี้เพื่อที่จะไปจุดชมวิวและก็ลงค่ะ
อ๋อ
อันนี้เป็นเส้นทางพิเศษที่เพิ่มขึ้น
อ๋อ
ก็คือบ่อชุบตัว
โอเค
นะคะ
ไปดูบ่อชุบตัวกันนะทุกคน
แต่ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทำไมต้องมาชุบตัวคนทั่วประเทศโฟกัสมาที่นี่แหละ
อืม
เพื่อที่จะ
มา
ชำระล้างสิ่งไม่ดีออกจากร่างกายนะคะ
อืม
แล้วก็ขอให้ตัวเอง
อุ้ยอุ้ย
ลูก ขึ้นไปข้างบนนะคะมีชีวิตใหม่ขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต โดยวิธีการนะคะก็คือ ลงชุบไปในบ่อที่ทำพิธีกรรมแล้ว ให้น้ำย่อตัวลงต่ำมากที่สุด อธิษฐานจิตใต้น้ำให้น้ำไหลผ่านศีรษะ ขอให้สิ่งไม่ดีออกจากร่างกาย
ถ้าสิ่งไม่ดีก็จะไหลไปกับน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่การชำระล้าง ค่อนข้างที่จะยากนะคะ มันจะมีเอฟเฟกต์ เวลาเรามุดลงไปแรงดันใต้น้ำมันจะดันเราขึ้น
ไม่ อ๋อ
ทำให้เราไม่สำเร็จในการทำพิธี เราก็ต้องทำทุกวิธีทางให้ได้ เพื่อให้เรา เพื่อให้สายน้ำ ผ่านศีรษะเราไป แล้วเราก็ สำเร็จปุ๊บเราก็ผุดขึ้นมานะคะมันก็ ถือว่าเสร็จสิ้นพิธีการในการชำระล้าง
อืม
เดี๋ยวเราก็หันไปด้านทางทิศตะวันออก เพื่อ ขอสิ่งดีๆแล้วก็ ชำระเอ้ย ขอชีวิตใหม่
ชีวิตใหม่
ขอ สิ่งดีๆขอสิ่งที่เราอยากจะได้นะคะ การไหว้พญานาคนะคะ ไม่จำ คือ ไม่ต้องบนค่ะ
เออแต่ไม่เชิงว่าเป็นการบนใช่ไหมเพราะที่นี่ดูแบบแต่คือถ้าสำเร็จก็
ไม่ต้องบนใช่ กลับมาไหว้อีก
กลับมาหาท่านอีกครั้งหนึ่ง
หรือว่าเราต้องการอะไรที่ ใหญ่ๆเยอะๆห้าล้านสิบล้านร้อยล้านอะไรเงี้ย เราอยากตั้งโต๊ะหมู่ให้
อืม
มันก็เป็นการพูดอธิษฐานจิต บอกกับท่านไปว่า ถ้าเราได้สำเร็จ เราจะตั้งโต๊ะหมู่ให้ เพื่อเป็นการขอบคุณ นะคะไม่ใช่เพื่อการแก้บนนะ
อืม
ประมาณนี้ค่ะ
แล้วถ้าได้จริงนี่ตั้งยังไงอะแบกขึ้นมาตั้งอะไรครับ
ไม่ไม่เขา
ตั้งข้างล่างใช่ไหม
ถ้าเป็นถ้ำนาคีก็คือตรงบริเวณหน้าศาล
อ๋อ
อยู่ที่ option เรา โต๊ะเล็กโต๊ะใหญ่โต๊ะกลางมีนางรำ มีรำมีอะไรนางรำนางเล็กนางใหญ่
ผมก็ว่าอยู่แล้วทางอุทยานเขาให้เหรอ
ให้ข้างล่างค่ะขึ้นมานี่คือห้ามเอาอะไรขึ้นมา ข้างบนถ้ำเลย ธูปเทียนดอกไม้คือห้ามเลย
อืม ไม่มีปัญหาเรื่องขยะไหม
ใช่
สำหรับบ่อชุบตัวนี้เป็นจุดที่เราเพิ่งรู้ตอนมาถึงเลยนะว่ามีสิ่งนี้อยู่ที่นี่ด้วย คือตอนแรกก็กะจะมาดูเฉยๆไม่ชุบอะนะ เพราะว่าแบบไม่ได้เตรียมเสื้อผ้าใดๆมาเปลี่ยนเลย แต่พี่เบลก็คือเล่นไล่สรรพคุณบิ้วหนักว่าเขามากันเพราะตั้งใจมาเลยนะนู่นนี่นั่น แล้วไอ้คนใจง่ายอย่างผมมันจะไปทนได้ไงอะครับ
โอเค
ทุกคนน่ะที่เขามาเนี่ยคือเขาอยากมาชุบตัว
อืม
มาเพื่อจะชำระล้างสิ่งไม่ดีออกจากร่างกายนะคะแล้วก็ขอให้สิ่งดีๆเข้ามา มันดีนะ
ตรงนี้นะฮะก็คือบ่อชุบตัว เขาบอกว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยฮะเขาบอกว่าอาจารย์โอเล่ใช่ไหมครับมา
อาทงกัน ใช่ตามรอยอาจารย์โอเล่
เออตามรอยอาจารย์โอเล่ฮะ
พี่คะพี่คะ
ตอนแรกว่าจะไม่ชุบอาจจะพี่เบล
เราพา
บิว
แล้วใคร
แต่ขนาดนั้น
ใช่ค่ะ จะต่อให้
ก็เลยอ่ะ เอาก็ได้
ฮะ
ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราลองดูกันนะ
บ่อชุบตัวจะเปิดให้ชุบได้ในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมถึงตุลาคมเท่านั้น พี่เบบอกว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยต้องมาช่วงฤดูฝน ช่วงนั้นก็จะน้ำเยอะถ่ายรูปสวย ยังไงก็ต้องดอกจันไว้ก่อนว่าแบบเรื่องสรรพคุณความเชื่อใดๆอะไรพวกนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะฮะก็ เออ เชื่อได้แต่ไม่งมงายแล้วกันเนาะ
บิ๊กไปไหนล่ะ
เย็นมากจนอยากแช่ตลอดไปเลยทุกคน
บิ๊กเล็ก
โอเคฮะทุกคน แล้วตอนนี้นะฮะเราก็ เดินทางมาถึง ยอดของผานาคีแล้วด้วยสภาพ ลูกหมาตกน้ำเลย <laughs> เว้ยนี่เห็นไหม ก็อย่างที่บอกนะฮะตอนแรกว่าจะไม่ชุบเพราะว่าเออพี่เพราะว่าแบบไม่ได้เตรียมชุดมาใดๆไม่รู้ด้วยว่ามีบ่อชุบตัวแต่แบบว่า พี่เบลก็คือพี่ไกด์ก็คือ บิวฉ่ำ จนแบบอ่ะ โอเค ชุบก็ได้ <laughs> ก็เลยได้สภาพ ลูกหมาเปียกน้ำมาดีว่ามีเสื้ออยู่แต่ก็คิดอยู่ว่าแล้วกางเกงกูล่ะจะอย่างไรดี แต่ก็เขาบอกว่าข้างล่างมีขายเขาบอกอย่างเงี้ยนะ โอเคแล้วตอนนี้นะฮะ เราก็เดินทางมาถึง จุดสุดท้ายแล้วนั่นก็คือ เอ่ออะไรเนี่ย ผานาคีถ้าถามว่าพี่เบลอยู่ไหนคือพี่เบลอยู่อีกตรงนู้นนะฮะเขารอถ่ายรูปให้เราอยู่ โอเค โอ้ เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
ในช่วงสุดท้ายของเส้นทางนะก็ยังมีเศียรนาคีอีกจำนวนหนึ่ง แล้วก็หัวใจพญานาค นับรวมๆแล้วนี่เราเจอพญานาคหลายตัวเลยนะเนี่ย
ก้อนหินก้อนนั้นนะคะ อันนั้นท่านเป็น ฤาษีวานรหรือว่าพระศิวลีนะคะ
อืม
ท่านทำหน้าที่ดูแลคนเข้าออกเมืองนะ ค่ะ
อืม
สมัยก่อนจะเป็นทางเข้าถ้ำเกิดพายุฝนหินมันเลยหล่นลงมาข้างล่าง
อืม
เรื่องเล่าเกิดจากสังคดีน้อยนะคะ สมัยก่อนหลวงปู่วังเขาเข้ามาวิปัสสนา
ทุกคนนะแล้วตอนนี้เราก็มาถึง กลับมาถึงทางลาดยางแล้ว เนี่ย เก่งว่ะ <laughs> ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าไหวไหมนะรอดไหมนะแต่ก็แบบว่าชานนท์ทำได้ฮะทุกคนก็ทำได้ครับเพราะว่า เพราะกูไม่ได้เก่งกันนะ <laughs> พี่เบลนี่เก่งมากพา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 คนอย่างนี้ไปได้นะ ขอบคุณครับ เป็นไงฮะก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับการ เออเขาเรียกว่าอะไรนะแรลลี่ที่ถ้ำนาคีซึ่งเออ ส่วนตัวรู้สึกว่ามันเออไหวสมรรถภาพพอไปได้แล้วกันไม่รู้สึกว่าเหนื่อยเท่าภูกระดึงเท่าที่เคยไปเดินมาซึ่งก็ที่จริงก็เทียบกันไม่ได้เพราะว่าภูกระดึงแม่งโคตรสุดเลยไอ้เหี้ยแต่ก็แบบว่า <sighs> ถือว่าเก่งว่ะไอ้นนท์แม่งโคตรเก่งเลยว่ะ ก็ ก็มาดิครับหลอกเล่นนั้นรอบหน้าของานสบายๆบ้างไม่เอาอะไรเหี้ยเหนื่อยชิบหายเลยงานอะไรอย่างงี้ <laughs> หยอกหยอกหยอกก็สำหรับอุทยานแห่งชาติภูลังกานะก็ กำลังจะไปแต้มได้ไปอีกหนึ่งตราประทับ ก็เชิญชวนนะฮะ สำหรับใครที่มีจิตใจที่อยากจะมูเตลู พญานาคหรืออะไรเงี้ยก็แล้วก็มาชื่นชมความงดงามของธรรมชาติก็สามารถเดินทางมาได้ที่จังหวัดนครพนมนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ โบกมือลาไปก่อนไว้เจอกัน อี พี นะฮะบ๊ายบาย